เลยนะเอาจริงๆค่ายนี้เนี่ยเขาดังมากสำหรับค่ายทีวีซีนนะคะ ซึ่งละครส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยก็จะเป็นออกแนวดราม่าชีวิตบทนี่จะร้อนแรงมากๆค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
และแน่นอนผลงานคุณภาพออกมามากมาย วันนี้เขากำลังจะมีผลงานคุณภาพออกมาอีกสองเรื่อง แล้วก็น่าสนใจทั้งสองเรื่องเลย
ใช่แล้วค่ะยิ่งละครที่เรากำลังได้ติดตามกันอยู่ทุกวันพุธแล้วก็วันพฤหัสของทางช่องสามนี่ก็คือในละครซีรีส์ชุดมายาตะวันมนจันทราต่างๆก็เรตติ้งดีมากหลายคนก็ติดตามจิ้นกันไปไม่น่าเชื่อนะว่านางเอกที่แบบไม่เคยเจอกับพระเอกมาก่อนบางทีเนี่ยอายุดูต่างกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่คนก็จิ้นกันได้นี่คือผลงานการพยายามถ่ายทอดของคนเขียนบทของผู้จัดต่างๆไงก็ประสบความสำเร็จกันไปนะและเมื่อประสบความสำเร็จเขาก็เลยมีละครมาอย่างต่อเนื่องนี่ก็มีการนี่เลยเปิดละครได้เปิดกล้องอีกสองเรื่องค่ะสำหรับในสวนขวัญและก็ไฟในวายุนั่นเองค่ะซึ่งแฟนคุณตอหรือเปล่า
ใช่ โอ้ยแน่นอนอยู่แล้วเขาก็โปรโมตต่อเนื่องกันมาอยู่แล้วไงคืออันนั้นคือละครชุดมายาตะวันอย่าเพิ่งสับสนนะก็อยู่ส่วนมายาตะวันไปถูกไหมแล้วก็มีมนจันทราก็คือที่มากกี้เล่นอยู่กับชาคริตแล้วเดี๋ยวก็จะมีตอนสุดท้ายที่เป็นคุณบอยปกรณ์เล่นกับคุณแมท
อืม ค่ะ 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 ใช่อยู่ในซีรีส์สามทหารเสือ
ใช่นะคะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยรู้สึกว่าจะมีเรื่องใหม่ที่บอยเนี่ยจะมีโอกาสได้มาประกบกับมากกี้แล้วก็จะมีอีกหนึ่งเรื่องนะคะนั่นก็คือเป็นรู้สึกจะเป็นเรื่องที่คุณอ้ำอภิชาติเนี่ยจะได้มาประกบกับคุณแมทด้วยนะ
ใช่ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ ก็คือเอาพระเอกนางเอกในซีรีส์สามทหารเสือสาวนี่แหละมาสลับกันไปสลับกันมา
ค่ะ ค่ะเรียกว่าเอาใส่ขวดแล้วเขย่าใหม่
ใช่แล้วก็ออกมากลายเป็นมากกี้คู่กับบอยหลายคนกรี๊ดเลย
โอ้ ยคู่จิ้นเออ่นะคะแล้วก็ส่วนอีกเรื่องหนึ่งรู้สึกว่าจะเป็นแนวดราม่าเหมือนเหมือนกันเนี่ยนะคะที่เอาคุณอ้ำมาคู่กับคุณแมทใช่ไหมไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างของสองเรื่องนี้นะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มจากทางคุณอ้ำก่อนไหม
รอมานานแล้วใช ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะคะคุณอ้ำ
กับผลงานใช่ผลงานของคุณอ้ำค่ะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เรียกว่าไฟในสวนขวัญครับ หรือจะ
ขยับขึ้นมา
สวนขวัญในในวายุ
กล้ามใหญ่เกินเข้าไม่ได้
จริงๆเปิดสองเรื่องนะครับ นี่เรายังทะเลาะเรื่องที่ยืนกันอยู่เลยนะครับ <laughs> นะครับ ก็สังเกตได้ว่านักแสดงเราเยอะมากนะครับ วันนี้ก็จะมีทั้งสองเรื่องเลยก็คือไฟในวายุแล้วก็ในสวนขวัญครับ ก็ดีใจนะครับ ก็ดีใจที่ได้เจอกับน้องแม็กเพราะว่าไม่ได้ไม่ไม่เคยเจอกันเลยนะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยครับ แล้วก็ได้เจอกับทางพี่ต่ายด้วย เรื่องนี้ก็ต้องเล่นเป็นพี่น้องกัน
ครับ
ซึ่งก็จะมีการ เงื่อนงำมีการมีมีความลับที่ที่ต้องเปิดเผยกันในเรื่องอะครับ
ก็ก็จะเป็นคนที่แบบว่ามองโลกในแง่ดีแบบว่าชอบเอ่อยุ่งเรื่องชาวบ้านจู้จี้จุกจิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ ก็ไม่ยากมากนะครับเพราะว่า มันจริงๆเราต้องไปปลอมตัวเป็นพี่อ้ำด้วยอะไรเงี้ยครับก็ค่อนข้างจะ นิดหน่อยครับ
จริงๆ มันคือละครโรแมนติกดราม่านะครับ
ครับ ครับ
ก็จะมีทั้งความโรแมนติกระหว่างพระเอกนางเอกด้วย แล้วก็มีความเป็นดราม่า
ไม่มีอะ
เดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็มีใจเย็นได้ป่ะนะครับก็สังเกตได้ว่าละครเรื่องนี้นักแสดงเราไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่
เออ ครับทั้งหมด
ก็เป็นสิ่งที่ยากลำบากสำหรับการทำงานมากกว่าเรื่องบทคงไม่ไม่เท่าไหร่ครับ
จริงๆเราก็ก็ก็แนะนำนะครับ <laughs> จากบนไลน์แนะนำยังไงบ้างครับ
จริงๆจริงๆก็รุ่นใกล้ๆกันเลยครับก็แล้วก็ก็ก็ไม่ได้แนะนำอะไรหรอกเพราะว่าในเรื่องต่างคนต่างก็ต้องต้องคนละ character ใช่ไหมครับ
อ่าครับ
ครับ
เรื่องนี้เล่นเป็นนวลขวัญค่ะเจ้าของไร่ชาพี่ต่ายแบบว่ายังมาขอซื้อเอ่อที่ไร่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แฟนของพี่ต่ายอะค่ะ จริงๆแล้วก็คือถูกจ้างมาแต่ว่าเราก็ไปไปรักเขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอ่อท้ายๆจริงๆเป็นคนที่ที่วางแผน
ดูไม่
เป็นจอมวางแผนเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องตอนท้ายๆก็ต้องมารองรับอารมณ์พี่ต่ายแล้วก็พี่ต่าย
อืมก็ว่าไป
ร้ายมากจริงๆอยากจะให้ชม
ไปนิดนึง
ก็เล่นเป็นชอบชอบกับสลินนะครับตั้งแต่เด็กๆแล้วก็แล้วก็จะห่วงมากแล้วก็ห่วงพี่สาวก็คือหวานหวานมากด้วยแล้วก็พอมีคุณใหญ่
มีแต่ที่ชื่อ ไม่เยอะมาก
กับ พี่ต่ายเข้ามาก็จะไม่ชอบอะไรเงี้ยจะหึงหึงหวงหวงอะไรเงี้ยตามภาษาครับ
ครับก็ต้องขอฝากละครเรื่องไฟในวายุด้วยนะครับละครเป็นละครซึ่งเป็นโรแมนติกดราม่าแล้วก็ที่สำคัญคือในเรื่องนี้เราก็ได้ใช้อุปกรณ์ในการถ่ายทำใหม่ซึ่งก็จะได้ภาพที่สวยงามรับรองว่าถูกใจ
ครับ ตาทำไมต้องจริงจัง
คุณผู้ชมทุกท่านแน่นอนนะครับกับไฟในวายุนะครับ
นี
อ่าแหมตอนแรกเราก็งง
่ ค่ะ
เอ๊ะ ตกลงเรื่องอะไรในสวนฝันจริงๆมีในสวนขวัญนะมีด้วย แต่ของคุณอ้ำนะคะ
ค่ะ
เป็นไฟในวายุ
ใช่คุณอ้ำเองก็ยังแซวใช่ไหม
อืม ใช่
ไฟในสวนขวัญเราก็อ่าคุณอ้ำเล่นมุกนั่นเองนะคะก็ตัวแสดงหลักเนี่ยก็จะมีคุณอ้ำอธิชาตินะนางเอกของเราก็คุณแมทภีรนีนะคู่สองก็จะเป็นคุณต่ายณัฐพลแล้วก็น้องแจ็คกี้นะก็มาโอ้โหมาประชันบทบาทกันซึ่งทั้งสี่คนนี้เนี่ยเรื่องของดราม่าไม่มีใครแพ้ใครเลย
ค่ะ อื ม เก่งมาก
คุณอ้ำก็เก่งอยู่แล้วคุณแมทนี่โอ้โหจะให้บ้าก็บ้าได้
อืม ได้หมดได้หมด
ใช่ค่ะ
ร้ายก็ร้ายได้นะคะ ก็ต้องรอติดตามค่ะ
ค่ะ